ครับมาดูเครื่องตัดหญ้า2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนถังนะครับตัวนี้จะเปลี่ยนถังตัวนี้จะเช็คเครื่องใหม่นะครับ สำหรับตัวนี้เราถอดฝาครอบตัวนี้ออกมาจากตัวเครื่องแล้วนะครับสำหรับสกรูน็อต ตัวนี้นะครับก็หายไป2ตัวนะครับ เกลียวหัวเทียนก็แปลกๆนะครับ แล้วก็ดึงไม่ได้นะครับแข็งนะครับ ดูสภาพหัวเทียนก็แฉะมากเลยนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเรามาทำการตรวจเช็คดูนะครับว่ามีจุดไหนเสียหายอย่างไรนะครับ พอถอดหัวเทียนออกมานะครับก็สตาร์ทได้ดึงได้นะครับถอยหัวเทียนก็ออกครับเดี๋ยวทำความสะอาดหัวเทียนนะครับแล้วก็ ถังมีรอย แตกรอยรั่วหลายจุดนะครับเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่ไปเลยนะครับ นี่ครับสีถัง มันเก่านะครับมันกรอบ ที่ไปวางนะไปวางต้องระมัดระวังค่อยๆวางนะครับ ให้มันแตก สำหรับถังนะครับเราก็เบิกเป็นตัวใหม่ไปเลยนะครับจบๆนะครับเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ ทรงเดียวกันใส่กันได้เลยนะครับ ตอนนี้เราก็เทสดูก่อนนะครับก็ติดอยู่ครับ สำหรับเครื่องยนต์เครื่องนี้นะครับที่จริงนะครับฝุ่นเยอะมากนะครับขี้คงขี้ครัดนะครับ เยอะมากแต่พอดีช่วงที่ เป่าตอนฝุ่นเยอะๆไม่ได้ถ่ายให้ดูวันนี้ทำให้ดูเป็นไกด์ไลน์เฉยๆนะครับท่านผู้ชม ครับสำหรับเครื่องนี้นะครับก็ติดดีแล้วนะครับเนี่ย ใบตัดหมุนดีมากครับใบตัด ครับ อาจจะดังคิดคัดนิดหนึ่งนะครับเนี่ย ต้องถอดดูนะครับส่วนเครื่องนี้นะครับ นี่รออะไรนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ ถังน้ำมันไม่รู้เป็นยังไงครับเครื่องนี้เดี๋ยวจะดูว่าหยดหรือเปล่านะครับ ครับมาดูกันนะครับ ตัวนี้ก็หน้าตารูปร่างคล้ายๆกันมากเลยนะครับ คล้ายๆกันนะครับ ถ้าดู ไม่ดีนะครับ เหมือนคล้ายๆกันนะครับ ถังน้ำมันก็เช่นเดียวกันนะครับ ถ้าดูแบบผิวเผินนะครับ จะเหมือนกันคล้ายกันมาก แต่มาสังเกตดูนะครับ ตรงนี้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 นะครับ มันจะเหมือนกันมากนะครับ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับ มันจะต่างกันนะครับ ดูจุดนี้จุดนี้ จุดนี้จุดนี้นะครับ นี่นะครับ ดูตรงนี้ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ เนี่ย ตัวนี้นะครับ แต่ก็เดี๋ยวผมจะแปลงถังใส่นะเพราะว่า หาซื้ออะไรถ้าจะสั่งก็รอสักไม่เกินอาทิตย์หนึ่งก็จะได้นะครับ แต่ผมจะแปลงใส่ถังที่ผมมีนะครับ ใส่ไปให้นะครับ นี่นะครับก่อนที่เราจะแกะของเราก็ลอง จำลองเป็นโมเดลออกมาก่อนนะครับ เนี่ยมันจะเป็นรูปทรงรูปร่างประมาณนี้นะครับ แล้วก็ปิดฝาคงฝาครอบดูนะครับ มันก็จะติดอยู่ช่วงนี้นิดหนึ่งนะครับ นี่ก็มีวิธีเอาออกนะครับ แจ๊ดออกนะครับ นิดหนึ่งนะครับ ก็จะลงตัวนะครับ นี่นะครับการแปลงของเรา เดี๋ยวตัวนี้ก็ขยับลงมาปิดเข้าล็อกของมันนะครับ น็อตเดิมตรงนี้นะครับ2ตัวนะครับ จะเป็นน็อตสั้นแบบนี้เลยนะครับเนี่ย สั้นแล้วก็แปลงเป็นยาวเข้าไปนะครับ2ตัวส่วนด้านหลัง นะครับ เดี๋ยวใช้ cable tie รัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไปหา รัดหาสกรูที่มีความยาวนะครับ ขึ้นมา ก็เป็นอันจบนะครับ ข้างบนก็ปิดเหมือนเดิม เดี๋ยวลองเติมน้ำมัน แล้วสตาร์ทดูกันนะครับ แล้วก็ปิดฝาครอบ นี่นะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้เลยนะครับ สำหรับถังตัวเครื่องครับ ที่ดูนะครับก็จะเป็นถังรุ่นของ Makita นะ Makita แต่ตอนนี้เราก็แปลงใส่ GX35 ก็ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะครับ เดี๋ยว ชมกันฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวผมต้องไปหาสกรูตัวนี้ใส่นะครับ เพราะว่าสกรูขาดไป2ตัวนะครับ เดี๋ยวจะล้างกรอง ล้างบล็อกกรองใส่เข้าไปนะครับเพราะว่าสกปรกแล้วก็ ช้ำฝุ่นช้ำน้ำมันเครื่องเยอะนะครับ เดี๋ยวต้อง ล้างเป่าให้ดีแล้วก็ประกอบเข้าไปนะครับ สำหรับน้ำมันเครื่องสำหรับเครื่องยนต์4จังหวะก็จำเป็นมากเลยนะครับ ขาดไม่ได้นะครับ เล็กๆน้อยๆห้ามมองข้ามนะครับเนี่ยเดี๋ยวเราก็เติมเข้าไปนะครับ ครับเนื่องจากเป็นเครื่องยนต์ขนาดเล็กเราใช้ขวดเปล่าพวกนี้มาตวงก็ได้นะครับ ตามที่ผมเคยตวงออกมาดูนะครับ มันจะไม่ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเราไม่ชัวร์นะครับ มันก็มีตัววัดระดับนะครับเนี่ย การวัดระดับเช็คดูได้นะครับ เครื่องใช้ไม่เยอะนะครับ เติมเข้าเลยนะครับ อย่างน้อยก็ไม่ให้มันขาดนะครับ ไม่ให้มันขาดให้มันมีในเครื่องนะครับ เราเลี้ยงชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับ มันจะมีก้านวัดอยู่นะครับเนี่ยเช็คสามารถเช็คดูที่การวัดระดับ น้ำมันเครื่องนะครับ คือเรา เทดูก็เห็นนะครับเนี่ย ก็ใช้ไม่เยอะเครื่องยนต์เล็กใช้นิดเดียวนะครับ ประมาณ100 ซีซีก็ได้แล้วนะครับหรือใครจะเพิ่มนิดๆหน่อยๆนะครับ แค่ไม่ให้มันล้นออกมาก็ใช้ได้นะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะครับอย่าให้มันขาดหรือมันแห้งนะครับใส่เยอะเกินเดี๋ยวมันจะสำลัก เยิ้มรั่วนะครับออกตาม จำออกตาม สกปรกเครื่องจะสกปรกนะครับตามขบงขบูต่างๆครับเวลาเราไปวางเครื่องมันล้ม อะไรมันก็สามารถ ทะลักออกได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ย เติมน้ำมันเครื่องเสร็จครับก็น้ำมันเชื้อเพลิงนะครับก็เทเข้าไปเลยนะครับผมจะเท ไปลองเครื่องดูนะครับ ใส่พอจะลองเครื่องติดก่อนนะครับ ได้ไม่ได้ยังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ใส่ประมาณนี้พอ นะครับทำการแยกน้ำมันเลยครับแยกน้ำมัน น้ำมันก็จะวิ่งผ่าน ตัวนี้นะครับ จะมีสายสีดำกับสายสีใสๆนะครับน้ำมันก็จะวิ่งให้เห็นเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นสายใส ด้านหนึ่งนะครับเนี่ย ลูกกดน้ำมันลูกยางกดน้ำมันแยกน้ำมันเนี่ยก็กดไปจะเห็นเลยนะครับน้ำมันมันจะวิ่งวนได้สบายนะครับ เดี๋ยวลองสตาร์ทดูเสร็จเดี๋ยวผมจะล้าง ไส้กรองปิดหม้อกรองด้วยนะครับปรับจูนให้ลงตัวนะครับ จูนลงตัวเดินเบาไม่ดับเร่งขึ้นดี ก็เป็นอันใช้ได้นะครับ นะครับไส้กรองก็สกปรกมากครับเราก็ใช้ปืนลม ใช้น้ำมันนะครับล้างเป่าให้ดีนะครับเนี่ยใช้ปืนลมล้างเป่าให้ดีนะครับเนี่ย แล้วก็ ใช้2ทีครับชโลมจุดไปนิดหนึ่งนะครับแล้วก็บีบบีบ บีบให้ทั่วนะครับ แล้วก็จะเป็นการชโลมบางๆนะครับบีบไปเลยนะครับเนี่ย สะอาดแล้วนะครับ ก็ไปประกอบนะครับ เดี๋ยวไปสตาร์ทดูก่อนนะครับ นี่นะครับ สำหรับเครื่องยนต์นะครับก็ติดง่ายมากเลยนะครับแล้วก็เดินเบาได้นิ่งได้ดีด้วยนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเร่งดูนะครับ โอ้ ติดดีแล้วก็ทำงานดีครับเนี่ย นี่จะเป็นใบตัดครับใบตัดก็หมุนปกตินะครับท่านผู้ชม เครื่องนิ่มมากนะครับเครื่องนิ่มมาก เครื่องนิ่มมากๆนะครับแล้วก็ใบตัดก็หมุนปกติเลยนะครับ ก็ประกอบกรองนะครับ ใส่ไส้กรองลงไปนะครับแล้วก็ปิดฝาครอบหม้อกรองนะครับ ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จนะครับตอนนี้เครื่องเดินเบานิ่งนะครับแล้วก็สตาร์ท ติดดีสตาร์ทติดง่ายแล้วก็ เร่ง ขึ้นตามมือนะครับ ดีทำงานมือเดียวนะครับทำงานมือเดียว บางทีมันก็สะดุดนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าติดถ่ายคลิปให้ชมด้วยนะครับบางทีทั้ง สตาร์ททั้งเร่งนะครับ ทั้งเครื่องคว่ำเร็วนะครับเนี่ยเครื่องตัวนี้คว่ำเร็วเพราะว่า มันโยกได้นะครับเนี่ย เราสตาร์ทเราถ่ายคลิปอะไรมันก็โยก ล้มนะครับบางทีน้ำมันก็หกนะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ นี่นะครับมาดูการออกแบบดีไซน์น็อตตัวนี้นะครับผมว่าออกแบบอย่างนี้ ผมคนหนึ่งรู้สึกไม่ปลื้มนะครับเนี่ยตัวเมียตัวผู้นะครับตัวผู้อยู่ข้างบน ตัวเมียอยู่ในร่องนี้นะครับ มันมีโอกาสหล่นไปอยู่ติดกับชุดคลัตช์ชุดนี้ครับ เผื่อเราสตาร์ทหรือเรา กดคันเร่งนะครับมันหมุนไปขัดกันนะครับมีโอกาสเยอะมากเลยนะครับเนี่ยผมก็เลยใช้ cable tie นะดัดเอานะครับเพราะว่า มันมีร่องมีช่องแบบเข้าไปในชุดคลัตช์อย่างดีเลยนะครับเนี่ย ถ้าเรา เมื่อกี้ก็น็อตก็เกือบหล่นนะครับ ก็ใช้คีมเล็กๆหนีบออกมานะครับเนี่ย หมุนไปขัดไปติดก็ได้รื้อกันอีกนะครับเนี่ย มันมีการหล่นได้ตลอดนะครับออกแบบช่องก็ แล้วก็ไม่ค่อยจะ work เท่าไหร่นะครับเนี่ยตัวนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับผมว่า ผมรู้สึกคนหนึ่งนะครับรู้สึกไม่ปลื้มผมก็เลยเอา cable tie รัดเอาดีกว่านะครับ นี่นะครับรูดเข้าไปก็ตัดหนวดมันทิ้งนะครับจบ ปลอดภัยนะครับ จวด โอเคติดของเครื่องก็ต้องระวังมันคว่ำนะครับมันคว่ำแล้วน้ำมันมันไหล เครื่องมันคว่ำลงไหลออก ใช้ถนอมถนอมยาวๆนะครับ วางเบาๆงั้นถังแตก เรียบร้อย ส่งงานได้นะครับวันนี้